เนโกมาตะ ปีศาจแมวสองหาง เนโกมาตะ หรือปีศาจแมวสองหางนั้น เริ่มแรกเดิมทีเป็นเพียงแมวธรรมดาเท่านั้น แต่เมื่อมีอายุยืนยาวและสะสมพลังได้มากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะกลายเป็นแมวผีที่เรียกว่าบาเกเนโกะ และเมื่อบาเกเนโกะสามารถสะสมพลังมากขึ้นเรื่อยๆขึ้นไปอีก จนสามารถแยกหางออกเป็นสองหางได้ มันก็จะกลายเป็นเนโกมาตะ เนโกมาตะนั้นถ้ายิ่งแก่มาก ตัวใหญ่มาก หางยาวมาก ก็ยิ่งฉลาดมากขึ้นด้วย บางพื้นที่จึงเชื่อว่าหากพบแมวสองหางให้รีบตัดหางมันออก เพื่อไม่ให้มันกลายเป็นเนโกมาตะ ไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ บางครั้งก็เชื่อว่าแมวที่แก่มากๆ หรืออายุยืนมากๆ เมื่อตายแล้วก็จะกลายเป็นเนโกมาตะได้เช่นกัน และเมื่อกลายเป็นเนโกมาตะแล้วก็จะอยู่ได้อีกหลายร้อยปี หรือแมวบางตัวที่ฉลาดมากๆ เข้าใจภาษามนุษย์ และมีอายุยืนยาวหลายสิบปี ก็จะถูกสงสัยว่าเป็นเนโกมาตะได้เช่นกัน ตำนานโบราณบอกว่าเนโกมาตะที่อันตรายและมีพลังมากที่สุด มักจะอาศัยอยู่ในป่าลึก เพราะไม่ต้องการข้องเกี่ยวกับมนุษย์ พวกมันมีรูปร่างคล้ายเสือดาว หรือสิงโต มีกรงเล็บที่แหลมคม ร่างกายที่ใหญ่โตมหึมา ออกล่าทั้งสัตว์ใหญ่และมนุษย์ที่หลงเข้าไปในป่า แต่บางเวอร์ชั่นก็บอกว่าเนโกมาตะเกิดจากปีศาจแมวที่กินเจ้านายของตัวเอง และฝังกระดูกไว้ใต้ถุนบ้าน ก่อนจะกลายร่างเป็นคนอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นต่อไปเพื่อรอให้เหยื่อมาติดกับ จึงกลายเป็นความเชื่อว่าไม่ควรให้แมวเดินไปเดินมาบริเวณงานศพ หรือบ้านที่มีคนตาย เพราะมันอาจจะปลุกศพให้ฟื้นคืนชีพ และเชิดให้ศพออกอาละวาดสร้างความเดือดร้อนแก่ผู้คนได้ เนโกมาตะมีนิสัยโหดเหี้ยม ดุร้าย ชอบกินคนเป็นอาหาร เพื่อเพิ่มพลังและตบะ สามารถพูดภาษามนุษย์ได้ มันจะขยายร่างให้เล็กหรือใหญ่ได้ตามต้องการ เดินและวิ่งด้วยสองขาหลัง ใช้พลังสะกดจิตใจมนุษย์ให้ตกเป็นทาสหรือกินเป็นอาหาร โดยที่เหยื่อขัดขืนไม่ได้เลย และที่น่ากลัวที่สุดก็คือ มันสามารถใช้เพลิงปีศาจได้ บางครั้งเวลาที่เกิดไฟไหม้โดยไม่ทราบสาเหตุ แต่พบแมวในสถานที่เกิดเหตุ ซึ่งรอดจากเปลวเพลิง ไร้รอยขีดข่วน ก็จะเชื่อว่าแมวตัวนี้คือเนโกมาตะนั่นเอง ผีจะกละ ผีแมวสั่งตาย ผีจะกละหรือผีแมว ถือเป็นผีป่าประเภทหนึ่ง มีลักษณะภายนอกเหมือนแมวบ้าน แต่ตัวใหญ่กว่า ขนสีดำยุ่งเหยิงกระด้าง ทวนไปข้างหน้า หางยาว ดวงตาสีแดงเลือด ไม่ชอบเข้าใกล้ผู้คน ชอบกินเนื้อดิบๆ เลือดสดๆ และซากศพของสัตว์น้อยใหญ่ เมื่อมองไกลๆ มันจะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นแมวธรรมดา ผู้คนจึงไม่ระวังตัว และเมื่อถูกผีจักกะจ้องเล่นงาน ก็จะเสียชีวิตโดยไม่รู้ตัว ผีจักกะมีลักษณะการโจมตีที่เป็นเอกลักษณ์ และไม่มีเหยื่อรายใดหนีรอดได้ เรียกว่าการสั่งตาย จึงมักถูกหมอผีใช้ให้ไปจัดการศัตรูหรือคู่แข่ง การสั่งตายก็คือการที่เหยื่อมองหรือสัมผัสผีจักกะ จากนั้นจะหัวใจวายและตายในที่สุด หรือบางรายวิญญาณหลุดออกจากร่างและเสียชีวิตทันที โดยไม่มีแผลภายนอก มีเพียงหมอผีที่เลี้ยงผีจักกะตัวนั้น ที่สามารถสัมผัสผีจักกะได้ โดยไม่ได้รับอันตรายใดๆ นอกจากนี้หลายคนยังเชื่อว่าผีจักกะคือแมวดำที่กระโดดข้ามโลงศพ แล้วปลุกชีพศพให้กลายเป็นผีดิบ หรือทำให้ศพเฮี้ยน ผีจักกะเกิดได้หลายสาเหตุ หนึ่ง เกิดจากแมวธรรมดาที่ถูกผีเข้าสิง ทำให้ชื่นชอบการกินเลือด เนื้อ และของสกปรก สอง เกิดจากแมวที่กินเนื้อสดๆ เลือดสดๆ รกของทารก หรือซากศพบ่อยๆ เมื่อสัมผัสกับพลังความชั่วร้ายมากๆเข้า จึงกลายเป็นผีแมว สาม เกิดจากอาคมของหมอผี หมอผีจะใช้อาคมมาสร้างผีจักกะ แล้วเก็บไว้ในปล้องไม้ไผ่ แล้วปล่อยออกมาเฉพาะตอนที่ให้กินอาหาร และสั่งให้ไปฆ่าศัตรู ปกติแล้วมันจะไม่ชอบอยู่ในปล้องไม้ไผ่ หากว่าหมอผีเลี้ยงดูมันเป็นอย่างดี ผีจักกะก็จะยอมอยู่แต่ในปล้องไม้ไผ่ แต่หากปล่อยให้มันอดๆอยากๆ มันก็อาจจะออกไปหาอาหารกินเอง ซึ่งได้แก่ นก หนู แมวธรรมดา หรือแม้กระทั่งมนุษย์ที่มีจิตอ่อน ก็ตกเป็นเหยื่อของมันได้ เหยื่อของผีจักกะจะตายโดยไม่มีบาดแผลภายนอก แต่ตามเนื้อตัวจะมีร่องรอยถูกสัตว์มีเขี้ยวกัดแทะ เมื่อถูกสั่งให้ไปจัดการศัตรู ผีจักกะจะไปขุดรูอยู่รอบๆบ้านของเหยื่อ ทำให้บ้านของเหยื่อที่ถูกสั่งตาย มีรูประหลาดรอบๆบ้าน หากสำรวจก็จะพบว่า รอบๆรูเหล่านั้นมีขนแมวดำติดอยู่ เคยมีเหตุการณ์สยองลงข่าวครึกโครมว่ามีผู้พบคนเสียชีวิตพร้อมกันทั้งบ้านอย่างไม่ทราบสาเหตุ ทั้งที่ในยามปกติ คนบ้านนี้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีทุกอย่าง และเมื่อสำรวจรอบบ้าน ก็พบว่ามีรูประหลาดที่อธิบายไม่ได้ ผู้คนจึงสันนิษฐานว่าคนบ้านนี้โดนผีจะกละสั่งตายยกครัว
คาชา แมวผีขโมยศพ ตัวใหญ่เท่ามนุษย์ คาชา เป็นแมวผีในตำนานญี่ปุ่น รูปร่างลักษณะของมันเหมือนแมวทั่วๆไป แต่มีขนาดใหญ่เท่ากับมนุษย์ หรือใหญ่กว่ามนุษย์ และเดินสองขาได้ มีกรงล้อไฟเผาไหม้อยู่ตามลำตัว หรือที่ปลายเท้า แต่ตามปกติแล้วมันจะปลอมตัวให้เหมือนแมวจรหรือแมวบ้าน เชื่อกันว่ามันสามารถแปลงร่างเป็นสิ่งต่างๆได้ เช่น หมอก ควัน หรือก้อนเมฆ สามารถปรากฏตัวได้ทุกที่ในประเทศญี่ปุ่น คาชา มีพฤติกรรมชอบขโมยศพมนุษย์ บางคนก็เชื่อว่าที่มันทำเช่นนี้เพราะได้รับคำสั่งจากนรก ให้มารับร่างของคนที่ชั่วร้ายแทนยมทูต บางครั้งก็เชื่อว่ามันนำไปกิน เพื่อเพิ่มพลังของตัวเอง และบางครั้งก็เชื่อว่ามันนำศพนั้นไปใช้เป็นหุ่นเชิด แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม วิญญาณของคนคนนั้นจะไปเกิดใหม่ได้ยากลำบากมากขึ้น หากถูกคชาขโมยศพได้ ก็ไม่มีความหวังเลยว่าจะกลับคืนมา เพราะมันจะหายตัวไปอย่างรวดเร็ว มีตำนานเล่าว่า ในงานศพของชายคนหนึ่ง ระหว่างที่กำลังทำพิธี เกิดมีลมแรง ฟ้าผ่าและฝนตกหนัก จู่ๆ ลมก็พัดเข้าไปบริเวณที่ตั้งโลงศพ และมีลูกไฟปลิวมาปกคลุมโลงศพ ในลูกไฟนั้นมีปีศาจแมวสองหางอยู่ข้างใน เพียงพริบตาเดียว ร่างของมันก็หายไปพร้อมกับศพในโลง และอีกตำนานหนึ่ง ที่เชื่อว่าการพบเห็นคาชา ถือเป็นลางร้าย มีชายคนหนึ่ง จู่ๆวิ่งออกจากบ้าน และตะโกนราวกับเสียสติว่า คาชามาแล้ว คาชามาแล้ว ซ้ำๆ ก่อนจะฟุบลงหมดสติกลางถนน เมื่อคนในครอบครัวพากลับบ้าน ชายหนุ่มก็ฟื้นขึ้นมา แต่พูดจาไม่รู้เรื่อง ก่อนจะพลอยหลับไปอีกครั้ง หลังจากนั้น ผ่านไปอีกราวสิบวัน ท่อนล่างของเขาก็ค่อยๆเน่าเปื่อยไปเรื่อยๆ และเสียชีวิตอย่างไม่ทราบสาเหตุ หลายคนเชื่อว่า เพราะเขาได้พบคาชาที่มักจะสัมผัสศพและโรคภัย จึงได้ติดเชื้อนั้นมาด้วย เพื่อป้องกันไม่ให้คาชาขโมยศพ จึงต้องมีคนเฝ้าศพ และบางครั้งก็ใช้ของต่างๆ เช่น นำมีดโกนวางไว้บนโลงศพ หรือจัดงานศพสองครั้ง โดยครั้งแรกให้นำก้อนหินใส่ลงไปในโลงแทน เมื่อถึงครั้งที่สอง จึงทำพิธีกับศพจริง เมื่อคาชามาครั้งแรกแล้วถูกหลอก ก็มีแนวโน้มว่ามันจะไม่ปรากฏตัว ในพิธีศพครั้งที่สอง บางพื้นที่จะมีบทสวดสำหรับป้องกันคาชาโดยเฉพาะ แคสซิส แมวผีขโมยวิญญาณคนตาย แคสซิสเป็นแมวผีในตำนานของชาวไอริช มันมีขนาดตัวใหญ่พอๆกับสุนัขหรือลูกวัว มีสีดำทั้งตัวยกเว้นหย่อมสีขาวตรงหน้าอก เดินด้วยสองขาหลังและเข้าใจภาษามนุษย์ ใช้เวทมนต์ได้ แต่ที่โดดเด่นที่สุดก็คือความสามารถในการขโมยวิญญาณของคนตาย ทำให้ผู้คนหวาดกลัวแมวตัวนี้เป็นอย่างมาก นอกจากนี้ยังมีตำนานที่บอกว่า จริงๆแล้วแคสซิสคือแม่มดที่แปลงกายเป็นแมว แต่นางแปลงกายเป็นแมวครบเก้าครั้ง แล้วติดอยู่ในร่างของแคสซิสไปตลอดกาล นี่จึงเป็นที่มาของนิสัยและความสามารถที่เหมือนมนุษย์ของมัน คนโบราณมีความเชื่อว่าแคสซิสมักจะไปขโมยวิญญาณคนตายในงานศพ ทำให้คนคนนั้นไม่ได้ขึ้นสวรรค์ ไม่ได้เจอพระเจ้า และจะไม่ได้ไปเกิดใหม่ เวลามีงานศพจึงต้องจ้างให้คนไปเฝ้าโลงศพ กันไม่ให้แคสซิสเข้าใกล้ พวกเขาจะหาวิธีเบี่ยงเบนความสนใจของแคสซิสโดยการเล่นเกมต่างๆ ใช้สมุนไพรล่อแมวไปทางอื่นหรือดับไฟในห้องทุกห้อง แล้วจุดไฟในห้องที่ไกลจากห้องเก็บโลงศพให้มากที่สุด ว่ากันว่าความอุ่นของกองไฟจะทำให้แคสซิสถูกดึงดูดไปที่ห้องนั้น แล้วทิ้งตัวลงนอนไม่สนใจขโมยวิญญาณอีก บางตำนานก็เชื่อว่าจริงๆแล้วแคทซิสไม่ใช่แมวร้าย พวกมันสามารถให้พรได้ หากบ้านไหนเลี้ยงวัว แล้วนำนมใส่จานวางไว้หน้าบ้านในช่วงเทศกาลฮาโลวีน แคทซิสจะอวยพรให้บ้านนั้นรีดนมได้เยอะ ผู้คนในบ้านสุขภาพแข็งแรง พืชผลที่ปลูกอุดมสมบูรณ์ แต่หากบ้านไหนไม่นำนมให้แคทซิส มันจะโกรธและสาปแช่งให้บ้านนั้นรีดนมวัวไม่ได้ มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับแคทซิสว่าชายคนหนึ่งเดินทางจากบ้านไปนาน เมื่อกลับมาก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ภรรยาฟัง ซึ่งในตอนนั้นแมวที่พวกเขาเลี้ยงไว้ ชื่อเจ้าแก่ทอมก็นอนอยู่ใกล้ๆ ชายหนุ่มบอกว่าเขาเห็นแมวดำเก้าตัว ที่มีหย่อมขนสีขาวตรงหน้าอก ช่วยกันแบกโลงศพที่มีมงกุฎวางอยู่ด้านบน แล้วแมวตัวหนึ่งก็หันมาบอกเขาว่า บอกทอมทิมดำด้วยว่า ทิมทริมดำตายแล้ว แน่นอนว่าภรรยาคิดว่านี่เป็นเรื่องตลกเรื่องหนึ่ง แต่เจ้าแก่ทอมที่นอนอยู่นั้นกระโดดขึ้นมายืนสองขา และพูดภาษามนุษย์ว่า อะไรนะ ทิมตายแล้ว ถ้าอย่างนั้นข้าก็ได้เห็นราชาแห่งแมวแล้วสิ ก่อนจะปีนขึ้นปล่องไฟ หายลับไปอย่างรวดเร็วราวกับใช้เวทมนต์ ท่ามกลางความตกตะลึงของสองสามีภรรยา
บาเกเนโกะ แมวผีหางยาว ยืนสองขาแปลงกายและใช้ชีวิตแบบมนุษย์ บาเกเนโกะหรือแมวผี เกิดจากแมวธรรมดาที่มีน้ำหนักตัวมากกว่า สี่ กิโลกรัม หรือมีอายุขัยมากกว่า สิบสาม ปีขึ้นไป ในขณะที่บางพื้นที่เชื่อว่า แมวที่อายุมากกว่า เจ็ด ปีก็เป็นแมวผีได้แล้ว แมวผีส่วนใหญ่มีหางที่ยาวผิดปกติ ทำให้ผู้คนเชื่อว่าแมวที่หางยาวมากๆมีโอกาสจะเป็นแมวผีได้ง่าย นอกจากนี้พวกมันมีพลังพิเศษหลายอย่าง เช่น มีพลังในการควบคุมไฟ แปลงร่าง และยืดหดร่างได้ตามใจชอบ พวกมันอาศัยอยู่ตามบ้านเรือน ในเมือง ตามชนบท ในป่า หรือสถานที่ต่างๆ เหมือนกันกับแมวปกติ และสามารถพบได้ทั่วประเทศญี่ปุ่น แมวผีที่มีอายุขัย และมีพลังมากขึ้นเรื่อยๆ จะมีขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้น จนเทียบเท่ากับผู้ใหญ่คนหนึ่งเลย จากนั้นมันก็จะเดินด้วยสองขาหลัง มีสติปัญญา พัฒนาขึ้นจนสามารถพูด และเข้าใจภาษามนุษย์ได้ และจะอันตรายอย่างมาก เพราะเมื่อเป็นแมวผี และมีขนาดใหญ่ขึ้น มันก็จะกินสิ่งที่ตัวเล็กกว่าตัวมัน รวมถึงเจ้านายของมันเอง นอกจากนี้มันยังสามารถกินสิ่งที่เป็นพิษได้ โดยไม่เจ็บปวดเลย บางก็ว่าพิษคือหนึ่งในอาหารโปรดของมัน แมวผีถือเป็นลางร้ายที่นำภัยพิบัติมาสู่บ้านหลังนั้นทำให้คนเจ็บป่วยล้มตายได้ ส่วนตัวมันก็จะแปลงร่างเป็นคนคนนั้นแทน เพื่อนบ้านรวมทั้งสมาชิกในครอบครัวคนอื่นๆจะไม่รู้สึกถึงความผิดปกตินี้ เนื่องจากมันมีความระมัดระวังตัวและชาญฉลาดเจ้าเล่ห์อย่างมาก เมื่อแปลงร่างเป็นมนุษย์ก็จะใช้ผ้าพันบริเวณศีรษะเพื่อปกปิดใบหูและสวมใส่เสื้อผ้าหลวมๆเพื่อปิดบังหางที่ด้านหลัง แมวผีชื่นชอบงานรื่นเริงและการสังสรรค์ยามค่ำคืนที่มีเทศกาลหรือคืนที่พระจันทร์เต็มดวงพวกมันจะออกจากบ้านไปยังสถานที่ลับตาผู้คน ที่นั่นจะมีเหล่าแมวผีมารวมตัวกันใต้แสงจันทร์พวกมันจะกินดื่มร้องเล่นเต้นรำกันอย่างสนุกสนานเหมือนเช่นมนุษย์ บาเกเนโกะบางตัวสามารถกลายเป็นเนโกมาตะได้เมื่อเป็นเนโกมาตะแล้วหางยาวๆของมันจะแยกออกเป็นสองแฉกและมีความดุร้ายมากขึ้น มีความเชื่อว่าเนโกมาตะสามารถแยกหางออกได้มากที่สุดถึงเจ็ดหาง
ตำนานพระอุ้มหมาชีอุ้มแมว ตำนานพระอุ้มหมาชีอุ้มแมวนี้เกิดขึ้นราว ยี่สิบถึงสามสิบ ปีก่อน ที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดศรีสะเกษ ชาวบ้านเล่าลือกันว่า เมื่อพระอาทิตย์ตกดินจะเห็นพระอุ้มหมาดำและแม่ชีอุ้มแมวดำมาจากไหนก็ไม่รู้ เดินไปทั่วหมู่บ้าน สบงของพระนั้นดูเก่าๆขาดๆและสกปรกเหมือนคลุกกับดินมาผิดแปลกไปจากพระปกติ พวกเขาจะเคาะประตูหรือส่งเสียงร้องเรียกคนในบ้านให้ออกมา หากใครขานรับหรือสบตากับพระหรือชี ก็จะมีอันเป็นไปหรือถูกปอบเข้า บางคนกลายเป็นคนเงียบขรึมไม่พูดไม่จา อยู่แต่ในบ้าน ชอบกินแต่ของดิบๆ บางคนก็กลายเป็นคนใจร้อน พูดจาหยาบคาย อาละวาดใส่ผู้คนรอบข้าง แต่ที่น่ากลัวที่สุดก็คือ คนเหล่านี้จะอายุสั้น และเสียชีวิตหลังจากนั้นไม่นาน ด้วยสาเหตุที่อธิบายไม่ได้ หรือไหลตาย หากนำศพไปตรวจสอบก็จะพบว่าอวัยวะภายใน เช่น ตับไตไส้พุงหายไปเกลี้ยง ทั้งที่ร่างกายไม่มีบาดแผลภายนอกเลยแม้แต่น้อย ทำให้ชาวบ้านแถวนั้นลือกันไปว่า พระและชีเป็นปอบเข้ามาสิงร่างชาวบ้านกินอวัยวะภายในจนหมด ส่วนหมาดำและแมวดำก็เป็นปอบที่ทั้งคู่เลี้ยงไว้ นับตั้งแต่นั้นมา เมื่อยามโพล้เพล้พระอาทิตย์ลาลับ ชาวบ้านก็รีบกลับบ้าน ปิดประตูบ้านอย่างแน่นหนา ทั้งยังสอนลูกหลานให้รีบกลับบ้านก่อนมืดค่ำ อย่าทะเลถลายตอนกลางคืน แม้จะอยู่ในบ้านแล้ว แต่ถ้ามีใครเรียกชื่อก็ห้ามขานรับเด็ดขาด นอกจากนี้ยังมีความเชื่อว่า ว่านไฟและใบหนาสามารถป้องกันผีปอบได้ บ้านไหนที่เชื่อเรื่องผีปอบ ก็มักจะหาซื้อมาปลูกหรือประดับไว้ตรงหน้าบ้าน หรือพกติดตัวเวลาเดินทางไปไหนมาไหน หลายคนเชื่อว่าพระและชีอยู่วัดตามปกติ แต่ชอบเล่นคุณไสย ใช้วิชาต้องห้ามและโดนของเข้าตัว ทำให้ต้องกลายเป็นปอบ จากนั้นก็ถูกไล่ออกจากวัด ทั้งคู่จึงเดินไปตามหมู่บ้านต่างๆทั่วประเทศโดยไม่มีสิ้นสุด ทำให้ตำนานนี้โด่งดังไปหลายจังหวัด ในปัจจุบันมีผู้โต้แย้งว่า ตำนานพระอุ้มหมาชีอุ้มแมวนี้เป็นเรื่องที่แต่งขึ้น แม้จะมีพระและชีตัวจริง แต่ทั้งคู่เป็นแค่คนธรรมดา เป็นการนำเรื่องจริงมาผสมกับเรื่องแต่งให้ดูน่าหวาดกลัว สร้างขึ้นมาเพื่อสอนให้ลูกๆหลานๆ รีบกลับบ้านตอนที่ยังมีแสงสว่างอยู่ เพราะหากกลับบ้านหลังพระอาทิตย์ตก ก็อาจเกิดอุบัติเหตุ หรือถูกโจรปล้นเอาได้ คาดว่าเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งของคนยุคนั้น
แรงอาฆาต ซันซึ่งเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่ง เวลาเลิกงานของเขาคือห้าโมงเย็น แต่วันนี้ซันต้องทำโอทีอยู่ในบริษัทคนเดียว กว่าจะเสร็จงานก็ปาเข้าไปสองทุ่มแล้ว ซันถอนหายใจเมื่อเงยหน้าขึ้นดูนาฬิกาบนผนัง เฮ้ย มืดขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย ทำงานจนลืมเวลาไปเลย เขาปิดคอมพิวเตอร์ เก็บข้าวของ เดินไปที่รถซึ่งจอดอยู่หน้าบริษัท และขับรถออกไปอย่างรวดเร็ว รีบกลับบ้านดีกว่า พรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้ามาบริษัทอีก เบื่อชีวิตแบบนี้ชะมัด ความอยากรีบกลับบ้านประกอบกับท้องถนนที่ร้างว่างเปล่า ทำให้ซันเหยียบคันเร่งเพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่สนใจกฎจราจร เข็มชี้วัดความเร็วรถค่อยๆเลื่อนจาก แปดสิบ เป็น เก้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบ โครม เสียงรถปะทะบางสิ่งบางอย่างทำให้ซันกระทืบเบรกทันที ล้อเสียดสีกับพื้นถนนส่งเสียงแสบแก้วหูอยู่สักพักก่อนจะเงียบสงบลง
โอ้ย เฮ้ย ชนอะไรวะ
เขาสะบัดศีรษะไล่ความมึนงงก่อนจะมองไปข้างหน้า ไม่ไกลจากหน้ารถเท่าไหร่ มีเงาเล็กๆดำๆอยู่กลางถนน แม้จะอยู่ในรถแต่ก็พอมองออกว่านั่นเป็นแมวดำตัวหนึ่ง มันคงถูกรถชนอย่างแรงจนแน่นิ่งไม่ไหวติงอยู่อย่างนั้น ดวงตาสีเหลืองของมันมองชายหนุ่มราวกับว่าจะขอความช่วยเหลือ ซันมองมันอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะสตาร์ทรถแล้วขับไปอย่างไม่ไยดี เขาคิดในใจว่า
โชคร้ายชะมัด ชนแมวดำซะเนี่ย กลางค่ำกลางคืน ยังจะมาวิ่งตัดหน้ารถ ฮึ ก็สมควรละ
เมื่อกลับถึงบ้าน ซันก็สำรวจรอบรถ เมื่อพบว่ารถบุบไปนิดหน่อยแต่ไม่มาก ดีที่มีประกันชั้นหนึ่ง เลยทำให้เขาโล่งใจ ทว่านับตั้งแต่วันนั้น ซันก็พบกับเรื่องราวที่ตัวเขาเองก็หาคำตอบไม่ได้ เช้าวันหนึ่ง ซันตื่นขึ้นมาพบว่ามีรอยเท้าแมวอยู่รอบเตียง
แม่ ทำไมมีรอยเท้าแมวที่ห้องผมล่ะ ใครเอาแมวมาเลี้ยงเหรอ
ซันถามสมาชิกในบ้าน ซึ่งประกอบด้วย พ่อ แม่ และน้องสาวของเขา แต่ก็ไม่มีใครเอาแมวมาเลี้ยง แม่พูดว่า คงเป็นแมวจรละมั้ง ลูกคงลืมปิดหน้าต่าง แมวมันก็เลยเข้าไปในห้องได้
ก็คงอย่างนั้นละมั้ง เอ๊ะ แต่ผมเปิดแอร์นอนนะแม่ ทุกคืนก็ปิดหน้าต่างอยู่แล้ว สงสัยคงแอบเข้ามาก่อนหน้านั้นแน่เลย
คืนถัดมา ก่อนเข้านอน ซันตรวจสอบว่าประตูและหน้าต่างทุกบานปิดแน่ดีแล้ว แต่เมื่อเขาตื่นเช้าวันรุ่งขึ้น รอยเท้าของแมวก็ปรากฏอยู่รอบเตียงเช่นเคย แถมยังเพิ่มมากขึ้นด้วย หลังจากนั้นซันก็เริ่มหวาดระแวงว่ามีอะไรบางอย่างติดตามตัวเขาตลอด ทั้งเสียงแมวร้องและเงาดำๆที่เดินตามหลังเขาในเวลากลางคืน โดยเฉพาะยามที่เขาอยู่คนเดียว แต่เหตุการณ์ที่ทำให้ซันหวาดกลัวที่สุดก็คือ กลางดึกคืนหนึ่ง ตอนที่ซันกำลังนอนหลับ จู่ๆ เขาก็สะดุ้งตื่นเพราะรู้สึกเจ็บแปลบที่แขน
โอ๊ย
ซันรีบเปิดไฟหัวเตียงและพบว่าที่แขนของเขามีรอยเหมือนถูกข่วน เลือดสดๆไหลซิบๆออกมา ซันมองแผลนั้นอย่างตกใจมาก คืนนี้เขาปิดประตูและหน้าต่างแน่นสนิท เพดานก็ไม่มีรูโหว่หรือช่องสำหรับเปิดได้ ไม่มีทางที่แมวจะเข้ามาได้ ยิ่งไปกว่านั้น ช่วงนี้ซันก็เริ่มได้ยินเสียงแมวร้องถี่ขึ้นเรื่อยๆ ราวกับว่ามันตามตัวเขาอยู่ไม่ห่าง ทำให้เขาหวาดระแวงและกลัวจนเริ่มนอนไม่หลับ
เฮ้ยซัน ช่วงนี้เครียดมากเลยเหรอ ใต้ตาคล้ำเชียวว่ะ
ต้อม เพื่อนร่วมงาน อดที่จะทักซันไม่ได้ เพราะเขามาทำงานด้วยสีหน้าอิดโรย
เออ เห็นได้ชัดขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ซันตอบแบบอึ้งไปพักหนึ่ง
ถึงฉันไม่ได้เป็นหมอนะเว้ย แต่ก็บอกได้เลยว่า ช่วงนี้แกดูโทรมไปมาก ลองไปส่องกระจกดูดิ หน้าแกซีดอย่างกับผี
ซันรู้สึกกระวนกระวายใจอย่างมาก อดคิดไปถึงเหตุการณ์ที่ขับรถชนแมวตายเมื่อสัปดาห์ก่อนไม่ได้
แก แกว่าโลกนี้ผีมีจริงไหม
ฮะ อะไรนะ ทำไมอยู่ๆถึงถามขึ้นมาวะ
เออ คือ คือว่าฉัน ฉันขับรถชนแมวดำ สายตามันจ้องมองฉันแบบ แบบไม่กระพริบเลย
แกเคยได้ยินไหม ที่คนโบราณมักพูดว่า แมวดำอะมันแค้นแรง ถ้าใครทำร้ายมัน มันจะกลับมาแก้แค้น
เฮ้ย แล้วจะทำยังไงดีวะ
แกจำได้ไหมล่ะ ว่าชนแมวตายที่ไหน ลองกลับไปที่เกิดเหตุ แล้วจุดธูปเทียนขอขมาดู
ปกติแล้วซันเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผี แต่ตอนนี้เขายอมทำตามคำแนะนำของเพื่อนอย่างว่าง่าย หลังเลิกงาน ซันรีบซื้อธูปเทียนและขับรถไปยังสถานที่เกิดเหตุ เขาจอดรถอยู่ริมถนนแล้วจุดธูปเทียน ในใจก็ภาวนาซ้ำๆว่า เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุ ผมไม่ได้ตั้งใจ ได้โปรดรับคำขอขมาของผมด้วยเถิด แล้วจงไปสู่สุคติด้วยเถอะครับ แล้วผมจะทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ เมียว ซันได้ยินเสียงแมวร้องก็รู้สึกขนลุก เขาคิดในใจว่าแมวดำตัวนั้นคงรับคำขอขมา แล้วเขาก็รู้สึกสบายใจ ชายหนุ่มกำลังจะกลับขึ้นรถ ทว่าในจังหวะนั้นเองที่เขาเงยหน้าขึ้น ก็เห็นรถกระบะคันหนึ่งขับมาอย่างรวดเร็ว พุ่งตรงมาชนเขาจนกระเด็นไปไกล
ช่วยช่วยด้วย ใคร ใครก็ได้ ช่วยผมด้วย ช่วยช่วยด้วย
ซันนอนแน่นิ่งไม่ไหวติงอยู่กลางถนน รู้สึกว่ากระดูกแขน ขา และซี่โครงหักละเอียด เจ็บหน้าอกอย่างรุนแรงทุกครั้งที่สูดหายใจ ชายหนุ่มนอนไร้เรี่ยวแรงอยู่อย่างนั้น ก่อนที่จะค่อยๆหมดสติลง ซันนึกถึงคำพูดของเพื่อนที่บอกว่า
แกเคยได้ยินไหม ที่คนโบราณมักพูดว่า แมวดำอะมันแค้นแรง ถ้าใครทำร้ายมัน มันจะกลับมาแก้แค้น
ซันเจ็บปวดมาก เขาเห็นภาพที่แมวดำตัวนั้นนอนจมกองเลือด สายตาที่เจ็บปวดนั้นทำให้ซันเข้าใจวินาทีสุดท้ายว่าเขาเข้าใจผิด เสียงแมวร้องเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้แปลว่ามันให้อภัยเขาเลย แต่มันหมายความว่า ไม่ให้อภัยต่างหาก